สวัสดีครับ วันนี้ผมแน็ตนะจ๊ะอีกแล้วนะครับ วันนี้ครับแน็ตพามาชมนะครับ สี่ ประตู XLS นะครับ คันนี้ครับแน็ตแต่งอะไรให้ลูกค้าบ้างนะครับ ลูกค้าบางคนบอกว่าที่งบไม่ถึงที่จะซื้อ RAPTOR ที่ต้องการเอา XLS แต่งเป็น RAPTOR ได้ไหม คันนี้แน็ตจัดให้ครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าแต่งแบบไหนบ้างครับ ด้านหน้าเลยครับ ตัวนี้กระจังหน้าครับ FORD เป็นเหมือนตัว RAPTOR แท้เลยนะครับ พร้อมไฟหน้า สาม จุดที่เป็นสีขาวนะครับ ต่อมาครับ อกล่างครับ อกล่างของ RAPTOR ครับ ตัวนี้เป็นเหมือนของแท้เลยครับ ตัวนี้สกู๊ปครับสกู๊ปตัวนี้เป็นทรงของ RAPTOR นะครับสำหรับระบายอากาศนะครับ ตัวนี้อ่าเดี๋ยวลูกค้ามาชมด้านข้างครับว่ามีชุดแต่งอะไรเพิ่มเติมครับ แล้วก็ RAPTOR ครับที่ขาดไม่ได้คือซุ้มล้อครับ ของ RAPTOR ครับซุ้มล้อเป็นแบบ หก นิ้วนะครับ ตัวนี้อ่าแล้วก็ที่ขาดไม่ได้ล้อแม็กครับล้อแม็กตัวนี้ที่แน็ตแถมให้นะครับ เป็นล้อแม็กขอบ ยี่สิบ ลายแวมไพร์นะครับ พร้อมยางออฟโรดแต่ลูกค้าท่านเนี้ยครับ request มาว่าต้องการเป็นยางโตโยไทครับ ตอนนี้เราเพิ่มเติมลูกค้าเพิ่มเติมแล้วก็ซื้อเพิ่มเติมเข้าไปนะครับด้านข้างก็จะมีคิ้วกันสาดนะครับ ที่เป็นของแถมมาตรฐานที่เราโชว์รูมเราแถมให้ทุกคันอยู่แล้วนะครับ เรามาดูครับว่า RAPTOR เหมือนแค่ไหน สติกเกอร์ครับ ตัวนี้เราติดเป็นสติกเกอร์ RAPTOR ของแท้ครับจากโรงงานให้เลยครับ ปกติ XLS ไฟท้ายจะไม่ใช่ แอล อี ดี นะครับ ตัวนี้เราเปลี่ยนเป็นไฟท้ายแบบ RAPTOR ให้ลูกค้าเลยครับสำหรับแคมเปญหน้าฝนช่วงนี้นะครับ ผมจัดให้พิเศษสำหรับลูกค้า เอฟ ซี ทุกท่านเลย ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หกสิบ งวด พร้อมชุดแต่ง RAPTOR หล่อๆ แบบนี้ รอบคันไม่มีบวกราคาเพิ่มครับ สนใจติดต่อหาแน็ตนะจ๊ะได้ที่ฟอร์ดราชพฤกษ์พระรามห้า หรือโทร ศูนย์ แปด สอง ห้า สี่ เจ็ด เก้า สอง สอง หก แล้วพบกันใหม่ซิงเกิลหน้าครับ